แคบหมู
แอ
แอป
บหมู นี่ค่ะพริกแกงยายได้แล้วนะคะ หมูใส่เลยค่ะ
นี่สูตรพริกแกงก็ไม่ยากด้วยนะครับ ของเมืองเหนือด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็แผ่บางๆอย่างนี้ค่ะ เวลาเราเอาไปย่างมันจะสุกง่ายหน่อย สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ น่ากินมากครับ
ค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม พบเจอกันอีกหนึ่งวันครับ วันนี้มีเตาย่างมาด้วยนะครับ นี่คุณผู้ชม
ตอนเช้านี่อากาศดีหน่อยนะคะ ตอนเช้าๆอากาศดีแต่กลางวันร้อน
กลางวันร้อนธรรมดาครับช่วงนี้
ค่ะ
นี่วันนี้มีใบตองด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้โห เครื่องอะไรด้วยครับ
นี่ค่ะ
น่าจะเป็นย่างๆเลยครับแม่เอาเตาออกมาเลยนะครับ
ยังยาก ค่ะวันนี้คุณยายเต่าออกมารอเลย
ทำอะไรกินครับแม่
วันนี้คุณยายจะทำแอ๊บหมู
แคบหมู
แอ
แอ
บหมู
ปหมู อ๋อ แบบที่
ที่เอาใส่ไปห่อใช่ห่อใบตองแล้วก็ไปย่างแบบเมืองเหนือค่ะ
เมืองเหนือใช่ไหม อ๋อ
เพราะแม่เคยไปซื้อกินที่ตลาดนัดอ่ะ
อร่อยเหรอ
ใช่ <laughs> แต่นี้ก็
ชอบติดใจ แอ๊บหมูครับคุณผู้ชม
ค่ะคุณยายก็เลยมาทำเองเลยวันนี้
หรือภาคกลางก็จะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ประมาณว่า ห่อหมกละ
ใช่
ห่อหมกหรือ
หมกหมู
หมกหมูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณนั้นแหละครับคุณผู้ชมนะแอ๊บหมูครับ
อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับแม่
จะมีหมูสับของคุณยายนะคะ อันนี้400 กรัมนะคะคุณยายชั่งไว้แล้วอันเนี้ย
ครับ
<laughs> แล้วก็จะมีเครื่องแกงของคุณยายนะคะ จะมีตะไคร้ข่า กระเทียมพริกแห้ง หอมแดงแล้วก็จะมีขมิ้นนะคะ นี่ค่ะ <coughs> อันนี้ก็ส่วนผสมของคุณยายก็จะมีตะไคร้ซอย ใบมะกรูดซอย ผงปรุงรส1ช้อนชาซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อยคุณยายไม่ใช้ผงชูรสนะคะ คุณยายก็จะใช้เป็นน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็กะปิ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีไข่2ฟองนะคะ
โอ้โหแอ๊บหมูครับ
ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไป ตำเครื่องพริกแกงก่อนนะคะ แต่วันนี้คุณยายจะใช้เครื่องทุ่นแรง เหมือนเดิมนะคะ เราจะได้ไม่ต้องตำเยอะ แล้วเราเอาแข็งๆก่อนนะคะ ตะไคร้มันตำยาก นี่ค่ะ
เครื่องทุ่นแรงครับ
<laughs>
อันนี้นับ10 ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมยังไม่พังนะครับของฟิลิป
เค รื่องทุ่นแรงของคุณยายก็เก่าเก่าแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้เขาออกรุ่นใหม่มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ไปหาซื้อกันได้ครับ ทนดี
เก่ามาก 20 กว่าปีแล้วมั้ง ตอนนี้แม่กุ้ง โอ้โห จะ40อยู่แล้วค่ะ
<laughs> เรียบร้อยครับ
ค่ะ
ช่วยทุ่นแรงนะครับ
นี่ค่ะ
เวลาเราทำอาหารเรา ถ้าเรามีอายุนะครับคุณผู้ชม อย่างเช่นผมเนี่ยผมก็โหไม่ค่อยตำแล้วครับเดี๋ยวนี้
ถ้ามี
ใช้เครื่องปั่นแม่นี่แหละ
พริกกับกระเทียมก็คุณยายก็จะตำเองนะคะ อันนี้มันมีข่ามีตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยมันจะปั่นยากค่ะ
ลงเป็นรวดเดียวเลยครับทีนี้
ค่ะกับตะไคร้เขาจะตำยากหน่อย
เรียบร้อย
ค่ะ
ผสมรวมอย่างนี้เลยครับ
ค่ะนี่ค่ะ
อันนี้ทุ่นแรงได้ประมาณ
เยอะมาก
10 นาทีได้เลยนะครับ
ค่ะเยอะมากค่ะทุ่นแรงได้เยอะมาก คุณยายก็จะใส่เกลือลงไปเลยนะคะนี่ค่ะ กะปิค่ะใส่ลงไปได้เลยนะคะ
วันนี้เป็นกะปิหวานนะครับ
ค่ะ
โขลกให้เข้ากัน
นี่ค่ะพริกแกงยายได้แล้วนะคะ นะคะ เราจะตักใส่กระมังเลย นี่ค่ะ น้ำพริกของคุณยายหอมๆนะคะมาค่ะ
หอมดีนะครับคุณผู้ชม
เอาหมูใส่เลยค่ะ
นี่สูตรพริกแกงก็ไม่ยากด้วยนะครับ
นี่ค่ะ คุณยายก็จะใส่เครื่องปรุงไปเลยนะคะ นี่ค่ะน้ำตาล
น้ำตาลนะครับ
ซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสค่ะ คุณยายไม่ค่อยได้ใช้ผงชูรสส่วนมากคุณยายจะใช้น้ำตาลตัดนะคะท่านผู้ชม เป็นบางอย่างที่คุณยายจะใช้มาค่ะ
นี่ไข่ไก่ครับ2 ฟอง
ค่ะ นี่นะคะ
ดูน่ากิน วันนี้แม่ทำของเมืองเหนือด้วยนะครับ
ค่ะ คุณยายไปตลาดนัดแต่ชอบซื้อมากินนะคะอร่อย แต่คุณยายจะทำอร่อยเหมือนเขาเปล่าเนี่ย <laughs>
อร่อยแน่นอน
ลองดูค่ะ
ดูจากเครื่องตำอะไรนี่แล้วอร่อยแน่เลยแม่
<laughs> นี่ค่ะ เราก็จะใส่ตะไคร้ซอยกับใบมะกรูดซอยลงไปเลยนะคะ
มีขมิ้นนะครับคุณผู้ชมก็เลยเหลืองๆนะครับ
เหลืองๆหน่อยนะคะ
น่ากินนะครับแบบเนี้ย
แล้ววันนี้เรามีเตาแล้วนะคะเราทีนี้คุณยายจะทำย่างๆบ่อยเพราะยายมีเตาแล้วค่ะคุณยายกำลังเห่อของใหม่นะคะ <laughs> ลูกซื้อมาไว้ให้ อยากกินอะไรย่างก็เปิดเอาเลยแป๊บเดียวนะคะก็ได้กินแล้วค่ะ
เตานี้ง่ายด้วยนะครับคุณผู้ชมลองไปหาซื้อกันได้ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ หมูยายก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันค่ะใบตองอันนี้คุณยายล้างเช็ดไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อกันเลยนี่ค่ะ
ใช้2อันทับกันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ง่ายๆค่ะ
แอ๊บหมูครับคุณผู้ชม ฮ่า วันนี้ได้กินของเมืองเหนืออีกแล้วครับ
ถ้าท่านผู้ชมกลัวมันสุกยากท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเอาเยอะมากนะคะแล้วก็แผ่บางๆอย่างนี้ค่ะเวลาเราเอาไปย่างมันจะสุกง่ายหน่อย นี่ค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ
นี่ค่ะ
แล้วก็กัดไม่จิ้มฟันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
เนี่ยเหมือนเขาทำนะครับคุณผู้ชมเขาก็ทำประมาณนี้เลยนะครับ
นี่นะคะ ค่ะแล้วก็เราก็เอาไปไว้อย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำให้เสร็จทุกอันก่อนนะคะ
ได้แล้วครับคุณผู้ชมหมู4 ขีดนะครับได้8ห่อ
ได้8ห่อพอดีนะคะนี่ค่ะ
นี่
นี่นะคะท่านผู้ชมเวลาท่านผู้ชมก่อนท่านผู้ชมย่างนะคะจะมีถาดใส่น้ำแบบนี้นะคะเวลาความร้อนมันจะได้ขึ้นมานะคะใส่น้ำก่อนค่ะ มาค่ะแล้วก็เรามาเปิดกันนะคะวันนี้คุณยายเอาแค่200พอนะคะนี่ค่ะค่อยๆย่างไป
ย่างไปเรื่อยๆครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ค่ะ
3 นาทีผ่านไปครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามากลับ
มาพลิกกันครับ
มาพลิกดูก่อนนะคะนี่ค่ะ
ฮ่าฮ่า
เริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ ไหมคะเตาแบบนี้ง่ายแบบนี้แหละค่ะ ทำอะไรกินเที่ยงย่างนะคะตอนนี้สะดวกสบายมาก
เมื่อก่อนต้องก่อเตาถ่านนะครับ
ค่ะเอาก่อเตาถ่านฟันกระหม่งตรงเชงยายอ่ะ
แต่ว่าบางเมนูก็ต้องเตาถ่านนะครับคุณผู้ชม
ค่ะเพราะยังตุ่นๆนานๆอย่างเงี้ยนะคะ
มันหอมนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวมากลับกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จกันเลยแล้วกันเนาะว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ตอนนี้เราก็ย่างรวมมาเป็นเวลา 20 นาทีนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ ว้าวหอมๆเลยนะคะท่านผู้ชม
เราก็พลิกไปพลิกมาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะหอมๆเลยนะคะ ว้าว
เราจะปิดไฟเลยไหมแม่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราก็ปิดไฟเลยก็ได้ลูกเพราะว่าฝาเขา จะเย็นฝาอะไรอีกนะคะเขาก็ยังอุ่นได้อีกนะคะ นี่ค่ะ แต่คุณยายจะพอแล้วนะคะ
ได้แล้วครับ
หอมๆเลยนี่ค่ะ นะคะคุณยายปิดไฟเลยนะคะ เราก็หมุนมาเลยตรงเลขศูนย์นี้เลยนะคะแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาแกะดูสักห่อกันครับ
ค่ะ
ว่าเขาได้หรือยังนะครับคุณผู้ชมห่อนี้เลยเนาะ
ค่ะ
อุ้ยร้อนนะแม่
นี่ค่ะ ว้าว
บ้านเรานี่ร้อนร้อนไม่กลัวนะครับ
ค่ะ นี่ค่ะ ว้าว
อุ้ยสวย
สุกแล้วค่ะนี่ค่ะ
โอ้น่ากินมากครับ
ค่ะนี่ค่ะ
เรียบร้อย แอ๊บหมูนะครับแอ๊บหมูบ้านผมก็เรียกแอ๊บหมูถ้าพูดเป็นภาษาเหนือก็แอ๊บหมู
แอบหมู ถ้า <laughs> คุณยายก็แอ๊บหมูเลยค่ะ
แอ๊บหมู แอ๊บหมู
<laughs> โอ้นี่ค่ะ
กินล้ำๆนะครับวันนี้นะ อย่างเหมาะจะนี่นะ
นี่ค่ะ ว้าวว้าว นี่เลยนะคะ
น่ากินมากครับ
นี่ค่ะ หอมๆเลยนะคะนี่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แอ๊บหมูสูตรของแม่นะครับแอ๊บหมู
แอ๊บหมูนะคะ
<laughs> พร้อมชิมเลยครับผม
มาค่ะคุณยายยังไม่ได้ชิมเลยนะคะวันนี้
โอ้ของกินง่ายๆครับคุณผู้ชม
ไม่
แต่น่าอร่อยนะครับโอ้โห
นี่ค่ะ อ๋อ ยายลองชิมก่อนเลย น่ากินมาก หอมด้วยนะคะ หอม
มีไข่ด้วยนะครับมันเลยออกมาเป็นสีสันหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นไง
นัวมากเลยเค็มนิดๆเผ็ดหน่อยๆ หอมเครื่องแกงมากเลยอ่ะ อร่อยค่ะ
เหมาะมากนะครับ
อร่อยเหมือนที่ตลาดเลย
นี่คุณผู้ชมสุดยอด
นี่ค่ะ มาค่ะมาชิมกันเลย
เหมาะมาก น่ากินมากเลยครับคุณผู้ชม
หอมด้วยค่ะ
แล้วก็ทำไม่ยากนะครับถ้าเกิดว่าเรามีเตาแบบนี้
ค่ะ
ไม่ต้องก่อไฟ
<laughs> หอมๆเลยนะคะและรสชาติพอดีมากเลยนะพอดีเป๊ะเลย
หอมเหมือนคนเหนือทำจริง
<laughs>
คนที่ไหนทำมันก็เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเพียงแต่ว่า
ค่ะ
มันจะมีกลิ่นไอ ของเมืองนั้นเมืองนี้นะครับเราก็ไปถามชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ว่าเขาใส่อะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะแต่ที่นี่เขาจะใส่ ทุกอย่างเขาใส่ขมิ้น คุณยายก็มาอยู่ 2-3 ปีคุณยายก็เริ่มรู้แล้วนะคะว่าคนแถวนี้เขาทำอะไรก็ต้องใส่ขมิ้นคั่วไก่ก็ใส่ขมิ้น อร่อยมาก
อร่อยกลมกล่อมนะครับ เหมือนที่เขาทำเลย แน่นอนชัดเจน
ถ้ามีข้าวเหนียวนะ จ้ำเลยเนาะ
เนี่ยผมตอนเป็นเด็กๆนะครับ สมมติพ่อซื้อมาจากตลาดมาให้ แกก็จะนึ่งข้าวเหนียวไว้ในบ้านนะครับ ผมก็นี่แหละจ้ำเลย10 บาท
อะไร
อิ่ม
10 บาทแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวนี้20 บาท20 บาทอันนิดนึงนะคะ คุณยายเคยไปซื้อมากิน
เดี๋ยวนี้มันทำราคายากนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย
ค่ะ
หมูอ่ะ มันเป็นหมูสับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ เอามาทำ4 ขีด
อันนี้สิ
แม่ช่างได้ 4 ขีด
ค่ะ
ได้8 ห่อ สมมุติขายห่อ10 บาทมันไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้ค่ะถ้าห่อละ20ก็ยังต้องเฉลี่ยเครื่องแกงอีกอะไรอีกนะคะ หลายๆอย่าง
โลนึงก็หมูสับ140 150แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ทำแบบนี้นะครับทำกินกันที่บ้านนะครับแล้วคุณผู้ชมมีเตาย่างอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ทำไม่ยาก
ทำง่ายมากนะคะไม่ต้องไปมัวจุด
อร่อย ได้ของอร่อย
ไม่ต้องไปมัวติดเตาถ่านนะคะแล้วก็ไม่มีไฟลุกไฟอะไรด้วยนะคะย่างเปิดไฟอ่อน
แล้ว อันนั้นก็ได้นะหม้ออบลมร้อนนะครับ
ๆค่ะ
ก็ทำอันนี้ได้นะครับ
ถ้าใครมีหม้ออบลมร้อนทำได้นะคะ คุณยายอ่ะก็มีนะคะลูกซื้อไว้ให้แต่คุณยายไม่เคยใช้ ใช้ไม่เป็นค่ะ
<laughs> บ้านนี้มีเยอะอยู่ครับ
ค่ะ
<laughs> มีอุปกรณ์เยอะ
ลูกได้เตาแบบนี้มาก็คุณยายชอบบางทีอยากกินหมูปิ้งหมูย่างอะไรก็ได้เลยนะคะเปิดแป๊บเดียวได้กินแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ
อร่อยครับลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆ ชอบเลยติดใจ ไม่ต้องซื้อแล้วกินอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ วันนี้อ่ะคุณยายตักให้สองคนหมดอันเลย
<laughs>
<laughs> อร่อยค่ะ
ของอร่อยครับ
อร่อยมาก
กลิ่นหอมจากใบตองนะครับ
ค่ะ อร่อย
เครื่องพริกแกงก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ
มีข่ามีตะไคร้มีพริกหอมกระเทียม แล้วก็กะปิ เกลือนิดนึงนะคะ
ตอนจบใส่ใบมะกรูด
ค่ะ
ตะไคร้นะครับ
ซอยอีกนะคะตะไคร้ซอย
ไข่ไก่เนี่ยเพิ่มรสชาติดีนะ
มะกรูดซอย ใช่หอม
ทำให้สีสันนะเขาเป็นแบบเคลือบๆกันอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อร่อย
น่าอร่อยนะครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดู
ค่ะ
อันนี้ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้ แอ๊บหมูของคุณยายแสนอร่อยนะคะ
แอ๊บหมูแอ๊บหมู
แอ๊บหมู
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ